สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตะลุยโจทย์ข้อสอบโอเน็ตวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ ข้อสอบโอเน็ตวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ มักจะออกข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องเซลล์แล้วก็องค์ประกอบของเซลล์นะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามาลองทำข้อหนึ่งกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ นักเรียนนำสไลด์ตัวอย่างนะคะ ที่เก็บในกล่องสไลด์ตัวอย่างพืช มาศึกษานะคะ ภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะ แล้วก็บันทึกผลดังตารางนะคะ ซึ่งสไลด์ตัวอย่างมี A B C D ตามลำดับนะคะ ก็จะบันทึกว่าสไลด์ตัวอย่างไหนนะคะ มีองค์ประกอบหรือไม่มีองค์ประกอบใดบ้างนะคะ โจทย์ถามว่าสไลด์ตัวอย่างใดนะคะ ที่เป็นสไลด์ตัวอย่างของเซลล์สัตว์ที่ปนอยู่ในกล่องนี้นะคะ ดังนั้นข้อสอบข้อนี้นะคะ ต้องการวัดว่าน้องๆเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์นะคะ มีความแตกต่างในด้านไหนกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทบทวนนะคะ ว่าเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์นะคะ มีส่วนประกอบภายในเซลล์อะไรบ้างที่แตกต่างกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ สิ่งที่เซลล์พืชมีแต่เซลล์สัตว์ไม่มีนะคะ ก็คือผนังเซลล์นั่นเองค่ะ ผนังเซลล์นะคะ ก็มีความสำคัญก็คือให้ความแข็งแรงกับเซลล์พืชนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำให้เซลล์พืชสามารถคงรูปอยู่ได้ สองนะคะ ก็คือคลอโรพลาสต์นะคะ คลอโรพลาสต์นะคะ ก็เป็นออร์แกเนลที่มีคลอโรฟิลล์นะคะ ที่ใช้ในการสังเคราะห์แสงของพืชนะคะ และสามนะคะ เซลล์พืชจะมีแวคคิวโอขนาดใหญ่นั่นเองค่ะส่วนเซลล์สัตว์นะคะ อย่างที่เรากล่าวไป เซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์ แล้วก็ไม่มีคลอโรพลาสต์นะคะ และเซลล์สัตว์มีอะไรที่เซลล์พืชไม่มีนะคะ ข้อหนึ่งเลย เซลล์สัตว์นะคะ มีเซนทริโอค่ะ เซนทริโอนะคะ ใช้ในการแบ่งเซลล์นะคะ และข้อสองค่ะ มีไลโซโซม ไลโซโซม ไลโซโซมนะคะ ใช้ในการที่ทำลายสารหรือว่าองค์ประกอบภายในเซลล์ที่ใช้การไม่ได้แล้วนะคะ และข้อสามนะคะ เซลล์สัตว์มีแวคคิวโอขนาดเล็กค่ะจากความรู้เบื้องต้นนี้นะคะ น้องๆสามารถใช้ในการตอบคำถามข้อนี้ได้แล้วค่ะว่าสไลด์ตัวอย่างไหนนะคะ ที่เป็นสไลด์ตัวอย่างที่เป็นเซลล์สัตว์นั่นเอง มาดูกันเลยนะคะ สไลด์ตัวอย่าง A ค่ะ สไลด์ตัวอย่าง A นะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าไม่มีผนังเซลล์และไม่มีคลอโรพลาสต์ นั่นแสดงว่าต้องเป็นเซลล์สัตว์ค่ะ ค่ะ ลองดูสไลด์ตัวอย่าง A อีกนิดนึงนะคะ จะพบว่าไม่มีนิวเคลียสด้วยปกติแล้วนะคะ เซลล์พืชกับเซลล์สัตว์จะมีนิวเคลียสเป็นองค์ประกอบนะคะ แต่ก็จะมีเซลล์สัตว์บางประเภทนะคะ ที่ไม่พบนิวเคลียสนั่นเอง นั่นก็คือเม็ดเลือดแดงค่ะ เม็ดเลือดแดงของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ จะไม่มีนิวเคลียส เนื่องจากเป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวนะคะ ในการลำเลียงแก๊สออกซิเจนนั่นเองค่ะ ส่วนสไลด์ตัวอย่าง B นะคะ มีผนังเซลล์แล้วก็มีคลอโรพลาสต์ด้วย นั่นแสดงว่าต้องเป็นเซลล์พืชค่ะ สไลด์ตัวอย่าง C นะคะ ไม่มีผนังเซลล์เนาะ แล้วก็ไม่มีคลอโรพลาสต์ แสดงว่าเป็นเซลล์สัตว์ และสไลด์ตัวอย่าง D dog นะคะ มีทั้งผนังเซลล์และมีคลอโรพลาสต์ ก็รู้เลยว่าเป็นเซลล์พืช ดังนั้นนะคะ เราสามารถตอบได้แล้วว่าสไลด์สัตว์ที่ปนอยู่ในกล่องนี้นะคะ ก็คือสไลด์ A และสไลด์ C นั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ สอง ค่ะ